Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่าง Mai mobilelife ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้ง squelch ภาครับนะครับ ของเจ้าตัว ZiGNAL CB-55 นะครับ วิธีตั้งนะครับ กดโอเคนะครับ โอเค 00 นะครับ เมนู 00 นะครับ SQL นะครับ ก็คือ squelch ภาครับนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แนะนำให้อยู่ที่ระดับ 3 ถึงระดับ 5 นะครับผม 3 4 5 แล้วแต่ location นะครับ ถ้าเราตั้งตัวเลขต่ำเกินนะครับ บางทีมันจะมีเสียงซ่าเยอะนะครับผมถ้าเราตั้งตัวเลขสูงสูงเกินนะครับ บางทีมันจะรับได้ใกล้ๆนะครับ มันจะมีทั้งหมด 9 ระดับนะครับ แนะนำให้ตั้งไว้สัก 4 หรือ 5 นะครับผมอันนี้ผมจะตั้งไว้สัก 4 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Home ได้เลยนะครับผม วิธีตั้งกำลังส่งของเจ้าตัว ZiGNAL CB-55 นะครับ ตัวนี้จะมี 3 ระดับนะครับ มีระดับ Low นะครับ ระดับกลางแล้วก็ High นะครับกำลังส่งเต็มนะครับ วิธีตั้งนะครับ ผมกดโอเคแล้วก็ 1 แล้วก็ 0 นะครับเมนูนี้นะครับ ที่เขียนว่า TXP นะครับผม อันนี้เลือกระดับ High อยู่นะครับกำลังส่งเต็มนะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ กดโอเคถ้าเราเลือกอันไหนมันจะขึ้นเป็นสีแดงกระพริบอยู่นะครับ เราก็เลื่อนดอกศรขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น medium นะครับ เราก็ให้มันกระพริบสีแดงแล้วก็กดโอเค ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว M นะครับแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนอันอื่นเราก็กดโอเคครั้งหนึ่งเลือกมาที่ low นะครับ เราก็กดโอเคมันจะเปลี่ยนเป็น L นะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็น High ไว้นะครับ กดโอเคนะครับผมเลือก High ไว้นะครับแล้วก็โอเคหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นเป็นตัว H นะครับผมแล้วก็กดปุ่ม Home ออกได้เลยนะครับผม